หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer I ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา สองร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร Neue Galerie ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรีย จากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรียอันมานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer หนึ่ง อันล้ำค่า นี้ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer หนึ่ง ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่ Neue Galerie ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรีย จากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรียอันมันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer หนึ่ง อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer วัน ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดัง ชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุด เท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมัน และออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรียอัลมันก็ประสบความสำเร็จ ในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรในแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพรวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer I อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer I ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะ ชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรรอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรีย จากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลตมันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมป์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer I อันล้ำค่านี้ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer I ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดัง ชาวอเมริกันในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รวมที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมัน และออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลตมันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer หนึ่ง อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer หนึ่ง ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดัง ชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถามหนักรอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรีย จากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลต์มันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ด้วย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกันในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมนีและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer อัน ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลาวเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า แปด ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด ห้า ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer อัน ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาม รือที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ?